สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิ๋งนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในข้อที่เป็นคำศัพท์ของข้อสอบ TOEIC นะคะคำศัพท์คำนี้ออกบ่อยมากๆ แล้วก็ใช้ในข้อสอบได้ทุกข้อเลยเรามาดูนะคะ ข้อ A นะคะ firm เนี่ยแปลว่าบริษัทนะคะ หรือว่าแปลว่าธุรกิจก็ได้ อันนี้ออกบ่อยนะ ส่วนโปรแกรมนะคะ แปลว่าโปรแกรมเลย คือแปลตรงตัวนะคะ แล้วก็ piece นะคะ ก็คือเป็นชิ้นส่วนนะคะ ส่วน industry นะคะ เป็นอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ ทีนี้ในโจทย์เนี่ยถ้าน้องๆเจอลักษณะแบบนี้คือเป็นคำย่อยๆนะ แล้วมีคอมมาแสดงว่าทั้งทั้งคำนี้นะคะ ทั้งก้อนนี้นะเขาเอาไว้ขยายประโยคข้างหลังค่ะอ่า mid-size design จุดๆๆนะคะ เป็นจุดๆๆของอ่าดีไซน์ขนาดกลางนะคะ ชื่อบริษัทว่า Guildwood Interior นะคะ เขา specialize ก็คือเขามีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ของเกี่ยวกับการอยู่อาศัยนะคะ residential ก็คือเกี่ยวกับการอยู่อาศัยนั่นเอง ทีนี้อ่า mid-size design อะไรคะ ที่เขาเป็นบริษัท interior ที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบพื้นที่ที่อยู่อาศัย เขาเป็น firm นั่นเองค่ะ คือบริษัทค่ะ เป็นบริษัท interior นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นโปรแกรมเนี่ยไม่ใช่นะคะ piece เป็นชิ้นเนี่ยยิ่งไม่ใช่ไปใหญ่ อุตสาหกรรมก็คือ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยมักจะไม่ได้พูดถึงว่าเป็นชื่อของแต่ละบริษัท อุตสาหกรรมก็บอกไปเลยว่าเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะดังนั้นข้อนี้ใช้คำว่า firm ซึ่งคำว่า firm มาบ่อยมากค่ะ แปลว่าบริษัทนะคะสำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ